ピカピカチュウ。ピカチュウ。ベカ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 。
สวัสดีครับ พบกับพี่กันในอีกแล้วนะครับ วันนี้พี่มาอยู่ในเกมใหม่ เกมโปเกมอนนะครับ เป็นเกมแนว โมบา นะครับ เป็นเกมที่เล่นสนุกมากเลยครับ ลองมาเล่นกันดูได้ครับ พี่ก็เพิ่งเริ่มมาเล่นเหมือนกันนะครับ ทำความเข้าใจอยู่สักพักครับ มาวันนี้พี่จะเล่นให้ดูอันนะครับ ว่ามันสนุกไหมครับ มาลองดูกันเลยครับ พี่จะไม่ค่อยพูดเยอะนะครับ พี่จะตั้งใจเล่นให้ดู พี่ไม่ค่อยเข้าใจตัวเกมมากเท่าไหร่นะครับ วันนี้ตัวที่พี่เล่น โอ้โห เอาเป็น ฟุชิบานะก็ได้ครับ ฟุชิบานะ ไอ้เหี้ย ฟุชิบานะอะไรวะ <laughs> เกมนี้ก็จะมีห้าคนนะครับ เหมือนเกม โมบา อาร์ วี ทั่วไปนะครับ เกมนี้ก็จะมีตำแหน่งนี่ครับ มีสองเลนนะครับ แล้วก็มีป่า มาดูกันเลยครับ อืม ฝั่งนู้นตัวมีตัวเก่งอยู่ด้วยนะครับ พี่เล่นไม่โหดต้องขอโทษนะครับ จะมาเล่นให้ดูครับ แบบเพิ่งเริ่มเล่นได้ไม่นานครับ ทำความเข้าใจอยู่ สนุกดีครับ ลองมาเล่นกันดูได้ครับ ตัวโปเกมอนอาจน้อยไปหน่อย แต่ว่าในอนาคตก็อาจจะมีเข้ามาอีกได้ครับ เริ่มกันเลยครับ พี่เลือกเป็นอยู่เลนบนนะครับ เราเริ่มเกมมาเราก็ฟาร์มเลนของเราไปครับ อย่าไปแย่งปลานะครับ เดี๋ยวปลาเราจะเวลขึ้นน้อย เหมือนเกมโมบ้าปกติทั่วไปเลยครับ ฟาร์มไปครับ ฟาร์ม skill เกมนี้มันจะมีให้วิวัฒนาการ skill ด้วยนะครับ แบบมันจะเปลี่ยนแปลง skill ไปเลยครับ มันจะมีให้เลือกสองอัน เดี๋ยวพี่จะให้ดูครับ รอก่อนครับ โอ้ฝั่งเราจัดการไปแล้วครับหนึ่ง ยังไม่มีคนครับ เข้าไปเลย อ้าวให้ครับ มัน มันจะให้เราเก็บโปเกบอลแล้วก็มาชูดลงห่วงนะครับ มาดิ โอ้ย เจ็บ มาดิเพื่อน ไปก่อนเพื่อน มาดิ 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 ตัว ตัวนี้เก่งอยู่นะครับ เขาเวลนำแล้วนะครับ เขาน่าจะเป็นตัวฟาร์มครับ แย่ง แย่ง เราจะเก็บบอลทางด้านล่างครับ นี่ครับ แตกไปดิ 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 ไปดิ เก็บเอาไปชูดลงวงก่อนเลยครับ น้อยๆมันจะชูดเร็วนะครับ ช้าๆมันจะโดน มันจะนานแล้วเราจะโดนขัด มีเป็นไปได้ ชูดได้ชูดเลยครับ ต้องเก็บเอาไว้เยอะ เดี๋ยวเผื่อยังไงเราตายครับ มาดิ มาดิ เอาเหรอ ไล่วะ ไล่วะ ไม่ดูเลือดตัวเองเลย ไอ้หนุ่ม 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 โอ้โห วิ่ง ชูดได้ชูดแล้ว ไหนครับ เขาวิ่งนะครับ ตัดกันมาแล้ว นี่ครับ ไล่ไอ้หนุ่ม ไล่ ไอ้หนุ่มโดนมาดิ หนึ่งแต้มมาชุด ชุด เรามาดูปลาเขา โอ้ปลาเขายังอยู่ ขโมยครับขโมย ขโมยครับขโมยเสร็จชุดปั๊บเลย เล่นล่าง นี่ครับมันจะมี skill ให้ครับ นี่ครับของ ของทักยางโอ้พูดไม่รู้ไม่ไปละ มาดิมาดิโอ้ยก็วิวัฒนาการล่างครับ หนุ่มอยู่ไหนไอ้หนุ่มนี่ขโมยปลาเอา โดนชน มันจะมี buff นะครับ buff แดงนี่ buff แดง buff ฟ้าเหมือนคล้ายๆ อาร์ วี อันนี้โอ้โหอยู่กันเยอะไปก่อน skill จะมีให้เลือก พี่เลือกเป็น skill เนี่ยครับ เก็บนี่ครับเอาไว้ชูด นี่ครับม่วงแตกไปแล้วหนึ่งนะครับ นี่ครับแนะนำให้มาตีนี่ครับ ตัวม่อนปลาแบบนี้เราจะได้แต้มแล้วก็ มันจะมีความสามารถของบอสป่าตัวพวกนี้อยู่ครับ เหมือนถ้าข้างล่างเป็นเต่าก็จะได้โล่อันนี้เป็น อะไรนะ จำชื่อไม่ได้ครับแต่ว่ามันจะแอคเวลาทำให้เราสามารถชูตได้เลยไม่ต้องรอครับ แล้วเราจะได้แต้มบวกเพิ่มนะครับแบบยี่สิบแต้ม ไม่ได้ครับได้ ได้ได้ได้ อืม เว้ยเว้ยดิ ป้อมแน่ช่วยป้อมแน่ ช่วย ไอ้นี่ตีเลย นี่ครับเห็นไหมเราจะชูตได้เลยครับมันจะมีเวลาจำกัดอยู่ นี่ครับขโมยขโมย รัว เกมนี้ไม่ต้องเก่งแน่ เราเรา มันมีอยู่แค่สองตัว ว่าเก่งนะครับเก่งนะไม่ครับเอาไว้กด นี่ครับถ้าไอ้นี่อะไรอะแป้นยังไม่แตกอะครับ ถ้าเราไปเดินอะมันจะเดินช้าครับแต่ว่ามันจะไม่โดนป้อมตีหรืออะไรนะครับ แค่มันจะโดนช้าแล้วก็ถ้าศัตรูอยู่ในป้อมเขาจะมีเลือดถึกอยู่ครับแล้วเขาจะเดินเร็วนะครับ นี่เจอแล้วอุ้ย แรงนะแรงนะสองหนึ่งโอ้โหแรง ได้สองหนึ่งเลยสองหนึ่งเลย มาดิมาดินี่มีศัตรู ไปไหนไปไหนไปไหนเรียบเรียบ ก็ชูดเลยครับไม่ต้องเก็บเยอะนะ เก็บเยอะไม่ได้ชูดนะเก็บเยอะไม่ได้ชูด เก็บหน่อยครับเรื่อยๆ นี่ชูด เละไปดี ของเรานำนะเพื่อนเล่นดีนะ ต่อไปครับ เราจะได้เวลเยอะครับมันจะไม่ต้องออกของครับมันอยู่ที่เวล นี่ครับลุมลุมกระทืบนะครับนี่โดดมาอีกอะ โดดมาอีก โดนสองคิว ไปแล้ว ปัง ปัง อยู่พ่อแม่ อยู่แบบบ้าน อืม อยู่บ้าน อุ้ย ตูม โอ้ ไม่อยู่บ้านไง อืม อยู่บ้านไง ไม่ยัดห่วง เอาครับ มาดูเล่นอื่นมา อุ้ยอุ้ยมีคนยัดป้อมแล้วว่ะ บางทีก็ไม่ต้องสนใจเขาได้นะครับ เขาแต่ว่าก็ต้องมาครับ นี่ครับ ตัว อุ้ย โดนอันติใส่ โอ้โห เรารีบเข้าป้อมครับ ครับ เราจะได้โล่มาเหมือนเดิม นั่นคือยานะครับที่ผมเก็บไป หายไปไหนแล้ว หายเลยว่ะ เราก็มาฟาร์ม ป่าเขากัน ตัดให้นี่ครับ เจอแล้ว ดูดครับ ดู คิวสอง อืม เจ็บไปดิ ดูด โอ้โห ไม่ ลูคาริโอจัดไป เอา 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 เดิน เดิน อืม โดน เฮียโดน เดี๋ยว You're on fire! โอ้ เขายอมแพ้ครับ นี่ครับ ชนะแล้วครับ ก็ตัวเกมจะเป็นประมาณแค่นี้ครับ เอ็ม วี พี นะครับ ทำหา สี่ สิบเจ็ด แล้วก็ทำแต้มไปหนึ่งร้อยครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ แรงขึ้นนะครับ ลองมาเล่นกันดูได้ครับ มีโปเกมอนให้ เราเลือกครับเพิ่มขึ้นสิบห้าครับ นี่ครับ มีหมวดต่างๆ มีการแจกของเยอะแยะครับ ล็อกอินอะไรแบบนี้ครับ นี่ครับ แจกตัวเกโกกะครับ นี่ครับ มีของรางวัล มีปิกาจูแจกนะครับ ตอนเริ่มเกมมีแจกให้เลือกอะไรครับ มีลิซาดอนอะไรพวกนี้ด้วยครับ นี่เป็นพวกไอเทมครับ มีเสื้อผ้าให้เราแต่งนะครับ พี่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ <laughs> เพิ่งมาเริ่มเล่นครับ เอาละครับ วันนี้ก็ฝากกันไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวยังไงมีอะไรพี่ก็จะมาลงให้ดูกันอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ